เดี๋ยว วันนี้ผมจะมา ต้มอันนี้ให้ดูนะครับ ชาพญารากหอมนะครับ จะต้มเป็นชากินนะครับ เป็นสมุนไพรที่มันกำลังมาแรงนะครับ นี่ครับ รากที่ ยังไม่ได้ ปอกเปลือกสีดำๆออกครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สรรพคุณก็ไปหาเอาเองนะครับใน Google หรือ YouTube นะครับมีคนลงไว้มากมายเลยนะครับ เป็นสมุนไพรผมไปขุดมาเองนะครับ นี่ ขุดมาแค่ต้นเดียวนะครับได้มาเยอะอยู่ รากก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้มไปนะครับรอน้ำเดือดก่อนต้มใส่หม้อดินนะครับ หม้อดินที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ผมใช้หุงข้าวนะครับแล้วข้าวมันไหม้ มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เป็นธรรมชาติของหม้อดินนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมรวมกับ น้ำผึ้งชันโรงครับเดี๋ยว ผมจะ เอามาผสมกันนะครับซึ่งสองตัวยานี้เป็นสมุนไพรเลยนะครับ ก็คือน้ำผึ้งชันโรงเป็นคลิปที่ผมเคยลงเอาไว้นะครับไปดูได้นะครับ ตัวนี้นะเป็นน้ำผึ้งชันโรงครับที่ผมไปขุดมาครับ ผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ขุดผึ้งชันโรงครับไปดูได้นะครับในช่องของผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นน้ำผึ้งป่านะครับน้ำผึ้งป่าเดือนห้านะครับที่ผมไปหาเองนะครับ แต่ ไม่ได้ลงคลิปตอนหานะครับ แต่เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับที่ผมไปหา นี่ หาเองกับมือนะครับน้ำผึ้ง เดี๋ยวผมจะเอาน้ำผึ้งนี้ น้ำผึ้งป่าตัวนี้นะครับ มาดองไว้กับตัวนี้นะครับนี่ จะดองไว้กินนะครับส่วนที่ต้มวันนี้นะครับนี่ผมใช้แค่นี้พอไม่ถึงข้อนิ้วนะครับ นี่ใช้แค่นี้พอนะต้มลงไป ผมจะผสมตัวนี้กับตัวนี้นะครับกินด้วยกันนะครับ ส่วนตัวที่เหลือนะผมจะดองน้ำผึ้งนะครับ ดองน้ำผึ้งป่าไว้นะครับ เดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มหน่อยนึง เพราะเราต้องเคี่ยวมันค่อนข้าง ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ก็จะมีการกรองก่อนครับกรองเอาตะกอนออกก่อนผมจะใช้ตัวกรอง ของ กาแฟนะครับ ที่ดริปกาแฟนะครับกรอง กรองเอาแต่น้ำนะครับ แล้วมาผสมกับตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะผสมรวมกับตัวนี้นะครับดองไว้นะครับ ดองไว้กินครับเป็นยาชูกำลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำผึ้งชันโรงครับของแท้นะครับที่ผมไปขุดมานะครับ ขุดยากมากครับกว่าจะได้ ขนาดนี้นะครับ ก็จะมาผสมในผู้ หยดหยด ค่อนข้างเหนียวนะผมแช่ตู้เย็นเอาไว้ ทุกหยดมีค่ามากนะครับเพราะมันหายากมากครับ น้ำผึ้งป่าชันโรงครับชันโรงนี่เขาเป็นยานะครับ ผมก็จะมาผสม รวมกับยาที่ผมต้มนะครับผสมกับพญารากหอมนะครับ จะล้นนะ เหมือนจะล้นนะครับ ใส่น้ำยาเยอะไปนะครับ อันนี้เป็นแก้วช็อตนะครับ ก้อนร้อนๆเลยครับผสมละลายมัน กินคู่กันให้มันกินง่ายหน่อยนะครับ เฉพาะตัวของพญารากหอมมันก็เป็นยาสมุนไพรเต็มตัวแล้วนะครับ ซึ่งมาผสมรวมกับ น้ำผึ้งชันโรงป่าแท้นะครับ ก็จะ เพิ่มตัวยาเข้าไปอีกนะครับ ตัวนี้ก็รอให้เย็นนะครับเดี๋ยวกินได้เลยนะครับ ปริมาณก็ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ประมาณห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งช็อตนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะปอกเปลือกครับ นี่ผม ขุดมาต้นหนึ่งได้ประมาณนี้ครับ ผมจะปอกเปลือกสีดำออก แล้วจะดองน้ำผึ้งนะครับ ส่วนตัวของรากนะครับผมก็จะมาหั่นนะครับประมาณ สองข้อนิ้วนะครับประมาณประมาณนั้นนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้กระปุกที่ผมดองเนี่ยมันเป็นกระกระปุก ของโอวัลตินเนาะมันเล็กผมก็เลย หั่นแค่นี้นะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับก็หั่น นะครับหั่นได้ประมาณนี้แล้วเราก็ ปอกนะครับปอกสีดำๆครับเปลือกสีดำๆออกนะครับ จะปอกออกหรือไม่ปอกออกก็ได้ครับผมก็จะมี ปอกไปส่วนหนึ่ง แล้วก็ไม่ปอกส่วนหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้เปลือกสีดำๆนี่มันมีสรรพคุณ ทางยาด้วยหรือเปล่านะครับ ครับผมปอกมาได้ประมาณนี้ครับผมก็ใส่ ทั้งสองแบบครับ ลงไปในกระปุกนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมจะเติมนะครับเติมน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งเดือนห้านะครับที่ผมไปหา เอามานะครับ หาเอาเองนะครับเป็นน้ำผึ้งผึ้งป่านะครับผึ้งมิมนะครับแล้วก็ผึ้งหลวงนะครับ ผึ้งใหญ่นะครับบ้านผมเรียกผึ้งใหญ่ ส่วนภาคอื่นผมไม่รู้เรียกผึ้งอะไรนะครับ มีสองผึ้งนะครับผสมกันอยู่ในนี้ ก็ใส่พอท่วมจานะครับใส่ประมาณนี้นะครับ ตัวรากยามันก็จะลอยขึ้นตามน้ำนะครับน้ำผึ้งแต่ผมใส่แค่พอดีกระปุกผมนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ส่วน ตอนหาหรือว่าตอนขุดนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนะครับ คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะดองเอาไว้นะครับส่วนคนที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม